วัฒนามีสองพยางค์พยางค์ที่หนึ่งคืออะไร พยางค์ที่สองคือ แล้วทะไปไหนซะละคะ ตกลงว่าคนสวยชื่ออะไรเนี่ยมีกี่พยางค์สามพยางค์พยางค์ที่หนึ่งคือวัดพยางค์ที่สองคือทะพยางค์ที่สามคือนาเห็นไหมทอผู้เฒ่าเขาทำหน้าที่เป็นอะไรวัดเขียนคำอ่านเป็นวัด แล้วอะไรคะทะ แล้วก็อะไรคะนา นะคะทอผู้เฒ่าทำหน้าที่สองอย่างในคำนี้ทอผู้เฒ่านี้ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่อะไร แม่กลและทอผู้เฒ่านี้ทำหน้าที่เป็นอะไรคะ เราเรียกว่าเป็นอะไร เป็นทอทหารน่ะทออะทำหน้าที่อะไรในพยางค์นี้ เป็นอะไรเป็นพอพานเป็นอะไรคะ เป็นพยัญชนะต้นของพยางค์ที่ สองโอเคไหม เห็นไหมพยัญชนะหนึ่งตัวทำหน้าที่ตั้งได้ทั้งสองอย่างเลยในคำคำเดียวแล้วก็คำว่านา นอหนูทำหน้าที่เป็นอะไรในพยางค์นี้ เป็นตัวสะกดเหรอน่าเห็นไหมหวังไกลกังวลเป็นอะไรคะเป็นพยัญชนะต้นในพยางค์ที่เท่าไหร่ที่สามแล้วตัวนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรคะเป็นสระเขาเรียกว่าสระอะไร สระอาถ้าถามว่า เสียงอะไรเสียงอาใช่ไหมคะเสียงอาเราก็เขียนเลยว่าอาถ้ารูปสระอะไรก็รูปอาแบบนี้ Do you understand สระก็มีสองลักษณะคือทั้งรูปแล้วก็เสียงเข้าใจหรือยังคะนี้เรื่องพยางค์เข้าใจไหมคะทีนี้จะบอกว่า คำว่าอะไรดีนะอ่ะพระ คำว่าอะไรดีนะ พระอะไร ไม่เอาพระดีกว่าเอาอะไรที่เป็นสองพยางค์คำอะไรที่เป็นสองพยางค์ที่ง่ายๆอ่ะคำนี้ก็ได้กันดอกไม้ ลายมือสวยอีกแล้วเนี่ย ดอกไม้นะคะดอกไม้มีกี่พยางค์ สองพยางค์คือคำว่า พยางค์ที่หนึ่งคือดอกพยางค์ที่สองคือไม้ ถามว่าดอกไม้มีสองพยางค์ถ้าคุณมิ้งถามว่าคำคำนี้มีพยัญชนะต้นตัวใดบ้าง ดอเด็ก กับมอม้าเพราะว่า พยางค์หนึ่งพยางค์ประกอบด้วยพยัญชนะต้นประกอบด้วยสระประกอบด้วยตัวสะกดบางคำยังมีอะไรอีกด้วยคะบางพยางค์ยังมีอะไรอีกคะยังมีวรรณยุกต์และบางคำยังมีไม้ตัวการันเดี๋ยวเรื่องตัวการันเดี๋ยวจะสอนให้นะคะดังนั้นถ้าคุณครูให้เด็กๆตอบเด็กๆก็ต้องบอกว่าพยัญชนะต้นที่หนึ่งคือดอเด็กพยัญชนะต้นที่สองคือมอม้าใช่ไหมสระอะไรดอกสระอะไรคะ เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอเสียงสระคือเสียงอนะคะเสียงอันนี้ สระอะไรไม้ สระไอก็เขียนว่าอะไรคะเขียนว่าไอใช่ไหมคะมีวรรณยุกต์ไหมมีตัวสะกดไหมดอกมีตัวสะกดไหมตัวสะกดคืออะไรคะ กอไก่ไม้มีตัวสะกดไหมคะไม่มีก็ทำไมขีดละมีวรรณยุกต์ไหมคะคำว่าดอกไม่มีก็ขีดละแล้วว่าคำว่าไม้มีไหมคะมีถ้าแบบนี้เราเขียนว่ารูปวรรณยุกต์ใช่ไหมรูปเหมือนกันแต่คุณครูอยากให้นักเรียนเขียนว่ารูปเนี้ยเขาเรียกว่ารูปอะไรก็เขียนว่ารูปอะไรคะ รูปโทเพราะบางคนเห็นปุ๊บรู้แบบนี้บางคนเห็นปุ๊บรู้แบบนี้บางคนเห็นปุ๊บรู้แบบนี้แต่ยังบอกครูไม่ได้ว่ารูปแบบนี้มันเรียกว่าอะไรโอเคไหม เรียกว่าอะไรคะ บางคนรู้บางคนไม่รู้ดังนั้นโอเคหรือยังอธิบายแบบนี้โอเคหรือยังโอเคแล้วดังนั้นวันนี้หยิบใบงานของเมื่อวานขึ้นมาค่ะ เรามาดูที่วิชวล นะคะ ตอนแรกว่าจะเก็บคะแนนไม่เก็บแล้วคุณครูขาเพราะว่า เดี๋ยวนักเรียนของคุณครูรู้สึกว่าจะไม่ได้นะคะดังนั้นมาอธิบายให้เข้าใจแล้วเดี๋ยวมีแน่นอนในข้อสอบ มาที่วิชวนค่ะวิชวนก่อนนะคะ โอเคหรือยัง มาดูนะคะปลายทางต่างจังหวัดเมื่อวานที่ยังไม่มีใบงานวันนี้ไม่ทราบได้หรือยังนะคะ บางโรงเรียนบอกว่าไม่มีไม่ได้เป็นเพื่อนครูมิ้งคุณครูก็ดูคำนี้ ตกลงจะทำเองหรือจะฟังครู ฟังครู อธิบายไปพร้อมกันค่ะ ดูนะคะ โดยเฉพาะคนที่อ่านหนังสือไม่ออกดูนะคำนี้อ่านว่า อะไรคะ ตัวอย่างอ่านว่าอะไร ครูมิ้งถามว่าคำนี้อ่านว่าอะไรคะ ยังไม่ต้องทำอะไรดูคำที่คุณครูชี้ แล้วก็ออกเสียงพร้อมกันคำนี้อ่านว่าฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านมีกี่พยางค์สองพยางค์ดังนั้นพยัญชนะต้นก็คืออะไร ฟอฟันฟุ้งกับ ซอโซ่ซ่านนะคะเสียงสระฟออุก็เขียนอุเสียงสระซออาก็เขียนอาฟอตัวสะกดฟออุแล้วก็ตามด้วยงอแน่นอนตามด้วยสระก็ต้องเป็นตัวสะกดคืองอคำว่าซ่านซออานอก็ตัวสะกดคือนอโอเคไหมคะคำว่าฟุ้งฟออุงอฟุ้งไม้โท รูปอะไรคะรูปโทก็เขียนว่าโทนะคะเขียนเป็นโทเลยคุณครูต้องการรู้ว่านักเรียนรู้จักหรือเปล่าถ้านักเรียนเขียนมาแบบนี้ปุ๊บก็รู้เขาเห็นอยู่ใช่ไหมว่ารูปนี้ใช่ไหมแต่มันออกเสียงว่าอะไรออกให้ครูด้วยอันนี้คุณครูเขียนรูปนะไม่ได้ใส่ไม้โทนะคะต่อไปซ่านซออานอซานไม้ อะไรคะไม้เอกก็เสียงอะไรคะเสียงเอกสรุป คำนี้เป็นคำที่อยู่ในมาตราอะไรคะแม่กงก็ดูตรงนี้แม่กงและกับอะไรคะแม่กดแต่ถ้ามันไม่มีแสดงว่าไม่มีตัวสะกดมันอยู่ในมาตราอะไร แม่กอกา Do you understand? Yes นะอ่ะคำนี้มาดูข้อที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ โรงเรียนนะคะโรงเรียนมีกี่พยางค์สองพยางค์สะกดคำว่าโรง มันมีคนที่อ่านหนังสือไม่ออกและไม่ตั้งใจนะ คนที่อ่านหนังสือไม่ออกและไม่ตั้งใจครูมิ้งสอนวันนี้สำหรับนักเรียนที่อ่านหนังสือไม่ออกที่สะกดไม่ได้ นะถ้าเรียกมาสะกดเมื่อไหร่ไม่ได้แล้วก็ เดี๋ยวให้ไปอยู่ป.1 เลยนะคะเพราะจริงๆแล้วป.3 ไม่ต้องมานั่งสะกดแล้วใช่ไหมอ่านเป็นคำได้แล้วนะอ่ะ วันนี้ขอสำหรับวังไกลกังวลหน่อยนะคะคุณครูนะคะโรงเรียนเราสะกดว่ารอโองโรงเด็กๆก็เขียนไปเลยรอ ดูก่อนนะยังไม่ต้องเขียนเด็กๆแล้วก็เขียนมาสระเลย โออะไรคะงอวรรณยุกต์มีไหมคะไม่มีโรงจบตอบได้หรือยังอยู่แม่อะไร แม่อะไรคะ ยังได้ไงแม่อะไรเนี่ย งองูไม่ต้องมาแปลด้วยเพราะว่าอะไรแล้วมันในนี่แล้วใช่ไหมคะแม่กงต่อไปกลับมาดูพยางค์ที่สองคราวนี้ใส่เครื่องหมายอะไรไว้ตรงกลาง ใส่เครื่องหมายจุลภาคไว้หมดเลยนะคะคำว่าเรียนสะกดให้คุณครูฟังหน่อยค่ะคำว่าเรียน รอเอียนอเรียนเราก็ใส่พยัญชนะต้นตามที่สะกดเป็นรอ เอียนะคะเขียนเลยว่าเอีย นะคะแล้วก็นอ แล้วก็เรียนมีวรรณยุกต์ไหมคะไม่มีแม่อะไรคะแม่อะไร ตัวสะกดคืออะไรคะนอหนูนอหนูเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่อะไรคะแม่กลเด็กๆก็เขียนว่าแม่กลนะคะคุณครู อันนี้คือวิธีการสะกด นะคะครูมิ้งสอน ค้านกับสพทหรือเปล่า เพราะว่าสพทบอกว่าครูมิ้งเข้าไปอ่านในบทความแล้วก็มีคุณครูปลายทางบางท่านก็บอกครูมิ้งว่าครูมิ้งคะตอนนี้ครูมิ้งรู้ไหมว่าเขาให้นักเรียนอ่านหนังสือแบบนี้นะให้นักเรียนสะกดว่าสมมติคำว่า เรียนคำว่าโรงเขาก็บอกเลยว่าโอ โรงคำว่าโรงโอรองอนักเรียนจะอ่านว่าอะไรคะอ่านว่าโรงใช่ไหมโอรองออ่านว่าโรงคำว่าเรียนเขาบอกให้อ่านว่าเอรออียอนอเท่ากับเรียน คุณครูก็รู้สึกปวดหัวมีครูหลายท่านก็บอกว่า มันจะลงคำได้อย่างไรนะคะก็อาจจะเป็นวิธีการแก้ปัญหานักเรียนที่เขาเขียนไม่ได้นะคะแต่ยังไงก็ค้านกับการสะกดคำเหมือนกันครูมิ้งก็ไม่เห็นด้วยนะคะดังนั้นไม่รู้นะ ใครวิจัยมาแล้วว่าดีก็ช่วยส่งความรู้ให้ครูมิ้งด้วยนะคะในฐานะที่ครูมิ้งก็ถ่ายทอดตรงนี้นะคะแต่ว่าก็ยังสอนเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าถามผู้รู้ถามบรมครูนะคะท่านก็บอกว่าต้องสะกดในลักษณะอย่างนี้สิมันถึงจะลงเสียงได้นะคะโอเคอ่ะต่อไปมาดูข้อที่สองคำว่าอะไรคะ ตำรวจมีกี่พยางค์สองพยางค์เราก็มาสะกดพยางค์ที่หนึ่งก่อนเป็นอะไรคะตอ แล้วก็อะไรคะอ่ะใส่เครื่องหมายจุลภาคไว้ก็ได้แล้วก็ตออ่ำสระอ่ำก็ใส่ลงไปเลยสระอ่ำนะมันออกเสียงอ่ำที่จริงแล้วก็คือออ่างเนี่ยมันแทนอะไรคะแทนพยัญชนะใช่ไหมนี่คือเสียงนะแล้วก็อะไรคะมีไหมตออ่ำต่ำจบแล้วมีตัวสะกดไหมคะตออ่ำต่ำลงต่ำไม่มีก็ขีดไว้ใส่มีวรรณยุกต์ไหมคะไม่มีก็ละไว้ นะคะแล้วรู้หรือยังว่ามันอยู่ในมาตราแม่ใด มาดูช่องตัวสะกดอยู่ช่องตัวสะกดมีตัวสะกดไหมคะไม่มีแสดงว่ามันอยู่ในมาตราอะไรลูก แม่กอกา Do you understand? Yes แล้วก็เขียนสวยๆครูมิ้งเขียนสวยไหมเนี่ยเขียนไม่สวยเมื่อวานครูจิมมี่ได้ยินครูจิมมี่บอกว่าชอบลายมือครูมิ้งเวลาคัดใช่แล้วค่ะแต่เวลาเขียนนี่อย่ามาดูเลยนะครูจิมมี่ <laughs> นะคะต่อไป รวด รวดออกเสียงรวดแต่ว่า อะไรคะพยัญชนะต้นรูปของมันคืออะไรรอเรือใช่ไหมคะแต่จริงๆมันมีหอมานำหอรอด้วยนะแต่อันนี้คือรอเรือแล้วก็อะไรคะสระอะไร สระอัวนะคะสระอัวก็เขียนว่าอะไรคะอัว แล้วก็ตัวสะกดคืออะไรคะ ตัวอะไรคะ จอจานอัวจอมีวรรณยุกต์ไหมคะไม่มีมาดูที่ช่องตัวสะกดนะเมื่อเรากำลังทำใบงานเรื่องตัวสะกดแต่ว่ามีบางคนยังบอกครูไม่ได้ว่าพยัญชนะตัวใดเป็นตัวสะกดจึงต้องให้แยกส่วนประกอบของพยางค์นะคะจอจาน เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราใด แม่อะไรคะแม่กด